มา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 กินฟูฟูกัน ทำเสร็จแล้ว แล้วแล้วแล้วมากินด้วยกัน อร่อยนะ ที่บ้านนายอยากกินก่อน
อันนี้เป็นแป้งใช่ไหมเดี๋ยวดิ
ใช่
แป้งปั้นแบบนี้ ปั้น
ไปที่ที่บ้าน โอ้โห
ปั้นแล้วก็
อืม
กินเลย
Wow. I supposed to use two hands, but as a gentleman, let me eat with one hand.
ต้องกินกับมือถึงจะอร่อย
Lamko, yummy. If I
ดีวายอร่อยไหมคะ ดีวายอร่อยไหมคะลูก อร่อย
Daddy is the best chef.
ดีวายชอบกินมาก อาหารบ้านพ่อ
Because daddy know how to cook. Daddy ทำกับข้าวเก่งนะ ใครอยากกินยกมือขึ้น ใครอยากกินยกมือขึ้น มาทุกคนทุกคนทุกคนมาเร็วเร็วเร็วกินอาหาร Okra soup. Africa will call it okra soup. หมูอืมอืม
Daddy มีคนทำขายที่ไทยปะ
ใช่มีคนแอฟริกาที่มีที่ขายอาหาร สมมุติว่าไปร้านเขากินอันนี้สองร้อยห้าสิบนะ
โอ้
แพงนะ ไม่ถูกนะ อืม อร่อยนะ อร่อย
มีน้ำล้างมืออยู่ข้างๆ
อันนี้ไม่ใช่ล้างมือให้
ไม่ไม่ให้
ให้นิ่มให้นิ่มๆให้ไม่ต้องตีมือ
ไม่ให้แป้งมันติดมือ
จะให้ไม่ได้ไม่ได้กึม อันนี้เข้าเลย
ที่ที่ประเทศแดดเดียเด็กเด็กกินฟูฟูใช่ไหม
เด็กเกิดมาประมาณหกเดือนอ๋อบางคนสี่เดือนกินอันนี้แล้วแม่กินอ่าสมัยก่อนนะหกเดือน กินอันนี้แล้วแล้วก็เห็นไหมนี่แข็งแรงนะ
แข็งแรง ประมาณหกเดือนก็คือจับป้อน อันนี้แล้ว ฟูฟูนี้แล้ว โอเค ให้ดูอีกรอบหนึ่ง จบคลิปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำอะไรให้ดู เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะ
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย Daddy บ๊ายบาย Daddy บ๊ายบาย จบคลิปแล้ว
บ๊ายบายอาหารหวานมาก อร่อย เรารักรักทุกคนนะ love you จุ๊บจุ๊บ
คืออันนี้กินไปด้วยหลับไปด้วยอาหารอันเนี้ย กินกินเสร็จง่วงนอนด้วย
ใช่
อันนี้เรื่องจริงไม่ได้พูดตลก โอเค บ๊ายบายค่ะ